ก็สวัสดีครับน้องๆ คลิปนี้หัวช่องsonsanukเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกม Roblox เช่นเคยแย่แมตช์วันนี้นะครับผมเป็นการจำลอง obby แต่ว่าจำลองให้เราเป็นหมา กระโดด obby อะไรอาจจะเก๋จะเป็นยังไงจะสนุกแค่ไหน เราไปรับชมกันเลยครับ
บอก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  <laughs> อ้วนเป็นหมาไปแล้ว <laughs> มาแล้วพวกเราเต็มหอไปกันยังโซลีฮัลโหล <laughs> มาแล้วอาจจะเกยฉันเป็นหมาแดงอาจจะเกยไปเด้อาจจะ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 ห้อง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 เฮ้ยอาจจะหวัดดีเดี๋ยวดูหน้าโซล่าก่อนดิเฮ้ยเอ็งคาบอะไรเนี่ยฮัลโหล หวัดดี เอ็งคาบอะไรล่ะฮัลโหล อ๋อฉันคาบขนมปัง ไปกันเถอะอาจจะอาจจะไปอาจจะอาจจะอาจจะระวังด้วยล่ะอาจจะอาจจะฉันเป็นหมาน้อย พันอะไรเนี่ยฮัลโหล
พันมะลึกกึกกือ เหรอ
อาจจะเก๋ ว่าเป็นหมาพันอะไร
มะลึกกึกกือ
แล้วโซล่าไปไหนอ่ะโซล่าหายเหรอวะอ๋ออยู่นั่นแล้วอาจจะเก๋ไปกันต่ออาจจะอาจจะบอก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  <laughs> อาจจะ ห้อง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 
เป็นคนดีๆก็ไม่ชอบ
อยู่ดีกลายเป็นหมาเฉยเลย ล่ะฉันเป็นหมาแดงแหละห้อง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 ไปได้ไปได้ไปได้อาเจอาเจไปได้ ทางไหน จะไปทางนี้แล้วกันนะอาเจอาเจบอกบอกอ่ะฮะหมามีเหินด้วยเหินเวหา ล่ะจะเคยไปละไปละไปละไปแล้วละไปแล้วละไปแล้วละอาเจไปแล้วละไปแล้วละไปแล้วละอาเจไปละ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 ฮัลโหลบ๊ายบายอาเจอาเจไม่ต้องมา หมาเหลือง โซล่าเป็นหมาเหลืองพวกเราอาเจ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 ไปละไปละอาเจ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 ไม่ต้องมาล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 าไปละอาเจเกย โซล่ามันรู้มาพวกเราอาเจเกย บากตา พอแล้วแกล้งเพื่อนไอ้อ้วนขาถนัดเลยอ้วนขาแกล้งเลยไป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 อาเจง อาเจงอาเจงอาเจง บอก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  หมาแดงมาแล้ว
หมาแดงกับหมาเหลืองแล้ว
ไปได้ไปได้อาจจะไก
พันมาแล้วก็เกอ
อะไร
อาเจ อ่าฮะจริงๆแล้วดูดิน้องๆ
อ่าฮะ
หมาหรือตอเนี่ยพวกเรา มันเหมือนตอเลยนะไอ้อ้วนเหมือนตอมากกว่านะไม่เหมือนหมาเลย <laughs> เหมือนตอมากกว่าแล้วไปกันต่ออาจารย์ไปอ๋อ อ๋อ จะไม่ต้องทำอะไรเลย
อาจจะไก โดนนิดเดียวก็ไม่ได้
ไปกันต่อไปกันต่อ
อาเจ อาเจ มาแหละอาเจมาหรือตอนเนี่ยอ่าฮะมีขี่หลังกันด้วยอาเจอาเจ ไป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 เล่นเยอะแล้ว ไปกันต่อ
อาเจงอาเจง
อาจารย์โอ้ยโอเค Set point ละอาจจะไกล checkpoint checkpoint set point ช่างมันฮะตอนนี้ไปได้แล้วอย่าพูดเยอะอาจจะบินแล้วแหละบิน หมาบินก็มา เย้ยูฮูอาเจยอาเจย ไปไปอาเจงอาเจงอาเจงโอเคอาเจง กระโดดไปเลยอาเจงโอเค อาเจง อาเจง อาเจงโอเคผ่านแล้ว sorry ฮัลโหลอาจจะเกยมาแล้วอาเจงอาเจงอาเจง หมาหรือโต๊ะเนี่ยยังฮาอยู่เลยเนี่ยยังงงอยู่เลยมันนึกว่าโต๊ะอะไร นึกว่าโต๊ะอาเจ อาเจ ไปดิไปดิอาเจอ่ะฮะ เสร็จฉันลาอาเจเกย เสร็จฉันลาเฮ้ยมันมีสายฟ้าด้วยล่ะโซเล่ฮัลโหล ไอ้ตรงนี้มันมีสายฟ้าระวังนะไปละอาเจอาเจอ่ะไปก่อนละ ไปละ ไปละรอเฉยอาจจะเกยหวัดดีเพื่อน หวัดดีอาจจะเกยเฮ้ยนี่มันหมาน้ำตาลอะไร นี่มันไอหมาน้ำตาลหวัดดีว่าไงจ๊ะเธอเฮ้ยทำไมขาหน้าเขาเป็นอย่างนั้นน่ะอะไร ทำไมขาหน้าเธอเป็นอย่างนั้นล่ะอะไรอาจจะเกยขี่ด้วยอาจจะเกยอ๋อตายกันหมด ตายกันหมดฮะไอ้อ้วนขาแกล้งเลยแหละอาเจ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยน้องไปไหนล่ะน้องออกไปแล้วเหรอโธ่ไปไปไปงั้นเราไปของเรา อาเจอาเจอาเจ ก่อนนะครับน้องๆแมตช์นี้นะครับผมเป็น obby นะครับผมฝึกกระโดดได้เลยอ่าฮะแต่ว่ามันก็ easy มากเลยนะครับผมแต่ว่าก็สนุกมากเลยแหละ เน้นฮาเลยแหละเพราะว่าเราเป็นหมาอาจจะเกย หมาพันธุ์อะไรบอกเขาไปสิอ้วนอาจจะเกยหมาพันธุ์มันแล้วก็เกยอาเจย หมาหรือโตก็ไม่รู้ไปกันต่อดีกว่าโซล่าอาเจยมาแล้วพวกเราไปกันต่อดีกว่าเฮ้ยมันมีคนกำลังมา3คนพวกเราอาจจะเกยอ่ะฮะหมา3ตัวแล้วพวกเราอ่ะฮะรอมันดีกว่าไปแล้วโซล่ามาแล้วรอมันอาจจะเกยรอแกล้งมัน รอแกล้งมันเฮ้ยไปแกล้งตรงสีนี้ดีกว่าโซล่าอาจจะเกยไปแล้วไปแล้วไปแล้วแล้วอาจจะเกยแกล้งนี้ตรงนี้ตรงนี้ดีกว่าตรงนี้ดีกว่าโซล่าอาจจะเกยเร็วเรามา set point ตรงนี้ก่อนเร็วโซล่าเร็วตั้งรับเลยรอไม่ให้มันมาอาจจะเกยงานแกล้งมาแล้วแหละพวกเรา เสร็จอ้วนแหละงานแกล้งก็มาแหละอาเจอาเจ รอมันมาก่อนมันจะมาถึงแล้ว จิกจิกจิก มาแล้วโซล่ามันมาแล้ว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 ไม่ตายมันมาแล้วอาเจอาเจแล้วโอ้ยไม่ทันว่ะโซล่าไม่ทันไม่ทันไม่ทันอาเจอาเจอาเจ อาเจอาเจแหละอาเจอาเจอาเจเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอาเจเจโอ้ยเกือบตายแล้วโซล่าอาจจะเกยมันไปได้แล้ว2คนเหรอแล้วอาจจะเกยไปตามมันไปแล้วอาจจะเกยตามมันไปตามมันไปอาเจหวัดดีอ้วนมาแล้วแหละอ่ะฮะอ้วนขาแกล้งกันแหละจะแกล้งเขาตัวเองเสือกตายเองอาจจะเกยโอ้ยโอ้ยโอ้ เวรกรรมตามสนองอ้วนฮะเราไปของเราปกติดีกว่ามั้งไปกันต่อไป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 เราได้มาละมาละอาจจะเกยหมาแดงมาแล้วล่ะอาจจะเกยหมาแดง <laughs> คือหมาแดงฮัลโหลฮัลโหลอาจจะห้ามมันไป ขวางมันไว้แล้วอาจจะเกยหมาแหละบอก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 อาจจะเกยอาจจะเกย <laughs> หมาหรือโต๊ะเนี่ยยังงงอยู่เลยหมาหรือโต๊ะจะกลับมาแล้วโซล่าอาจจะเกยแล้วอ๋ออ๋ออ้วนเลยอ๋อ อ้วนมันจะตื่นเต้นฮัลโหล อาจจะเกยแล้วแล้วแล้วโอ้โหไม่ได้แกล้งแน่เลยดูทรงละอ่าฮะงานแกล้งก็มาฮะฮะอาจจะ เป้งอาจจะเกยทางไหนวะเนี่ยอาจจะเกยโอ๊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 ยโอ้โห จบแล้ววันนี้จะได้ไปไหมเนี่ยฮัลโหล ฮัลโหลเสียเวลาอ๋อไปกับตับหน่อยอ้วนมันดูดิอ๋อพวกเราไอ้อ้วนมันแกล้งน้องๆเขาอาจจะเกยมันก็เลยตายบ่อยเลย <laughs> แน่นอนแหละเฮ้ยโซล่าเอ็งไปไหนอะเอ็งรอฉันเหรอเฮ้ยมันอยู่ข้างหน้าเลยเอ็งไปแล้วแล้วอาเจ อาเจ อาเจบอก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 อาจจะเกยรอฉันด้วยดิฮัลโหล อาเจอาเจไปแล้วอาเจอาเจใจเย็นใจเย็นแล้ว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 ไปขวางมันขวางไม่ทันแล้วแหละฮะ ต้องใช้ shift lock แล้วแหละตรงเนี้ย shift lock มีประโยชน์สุดไปละ อาเจแล้ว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 เฮ้ยทันแล้วแหละทันแล้วแหละโซล่าแล้วอาจจะเกยทันไหมทันแล้วล่ะขวางมันขวางมันมันไปมันไปอาจจะเกยวันนี้ขวางกันแหละขวางกันแหละอาเจอาเจโอ้ยมันรู้มามันกระโดดโอ้ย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 โอ้โห อาจจะเกยหวัดดีน้องผมเปียเอาไปเลยเหรอโอ้ น้องไปเลยแหละอ๋อจบแล้วอาเจ จบแล้วพวกเราต้องไปกันเองแล้วล่ะอาจจะเกยไม่น่าไปแกล้งเขาเลย ไอ้อ้วนตัวดีเลยไม่ต้องพูดอาจจะเกยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวมาขวางฉันโซล่าอาจจะเกยเหินแล้วแหละอาจจะเกยไปของเราดีกว่าโซล่า <laughs> ไปของเราดีกว่าอาเจอาเจเอาโซล่าลอก <laughs> โซล่าลอกอาเจอาเจอาเจอ่ะฮะอ่ะฮะโซล่าลอกเฉยเลยอาเจ อาเจอาเจ ผายละอาเจเจ็บเกียกเจ็บเกียกเฮ้ยไอ้เกียกเฉยเลยบอกบอกดิบอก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 โอเคโอเคฉันเป็นหมาละอาจจะเกย shift lock เดียวแหละตอนนี้อาจจะเกยไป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 แล้วโอ้โหมันไม่ได้ยากเลยเนี่ยฮัลโหลมันจะกลั่นแกล้งเขาฮัลโหลไม่น่ากลั่นแกล้งเลย <laughs> แต่ไม่ได้แกล้งอีกฮะโซล่าช้าจังไปละอาเจ อาเจบอกบอกเฮ้บอกบอกห้องห้อง <laughs> อ๋อ อ๋อ อ๋อตายโคตรง่ายฮัลโหลตายอย่างง่ายเฮ้เฮ้เฮ้ไปละ เจ๊ เจ๊โอ้ย โอ้ยอาเจอาเจไปละอาจจะเกยเสร็จพอไปละอาจจะเกย นี่มันโต๊ะชัดๆโต๊ะขยับได้ อาจจะเกย ถ้าเราบอกว่าอ๋อวันนี้นะครับผม โอ้ยโอ้โหหมดแต่มอ ไปกันต่ออาจจะเกยฮ่าฮ่าเมื่อกี้พี่จะพูดว่าโอเคบอกว่าอะไรนะอ๋อถ้าตอนที่เปิดคลิปเราบอกว่าอ๋อสวัสดีครับน้องๆคลิปนี้นะครับผมอาจจะเกยพบกับอ่าฮะโต๊ะขยับได้ โต๊ะ obby กระโดดอาจจะเกย อ่าฮะได้เลยเนี่ยอาจจะเกยมันเหมือนโต๊ะมากกว่ามันไม่เหมือนหมาเลยฮัลโหลอาจจะเกยไปดีกว่าถึง อาเจอาเจงอาเจงอาเจงฮะอาเจงเฮ้ยเงินเต็มไปละฮัลโหลถึงแล้วล่ะอาเจงอาเจงบอกถึงแล้วล่ะอาเจงเกยถึงแล้วล่ะพวกเราแย่ฮะฮะฮะเฮ้ยทำไมขาหน้านี่เป็นอย่างนี้เนี่ยฮัลโหลดูขาหน้ามันเนี่ยพวกเราเฮ้ยทำไมขาหน้าเป็นอย่างนี้อะฮะฮัลโหลทำไมขาหน้าเป็นอย่างนี้อ๋ออ๋อมันโยนกันใหญ่เลย
ก็เป็นไงบ้างครับน้องๆคลิปนี้ถ้าชอบใจก็อย่าลืมทำตามหน้าที่ของคนดูนะครับผมพี่ก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปเช่นเคยนะครับผมอ๋อ แมตช์นี้นะครับผมจริงๆแล้วนะครับผมเหมาะสำหรับผู้ฝึกหัดกระโดดนะครับผมและก็เน้นความฮาเน้นสนุกพอนะครับผมอ๋อแมตช์นี้เหมาะสำหรับคนแบบนี้เลยโอเค วันนี้พี่ก็ขอตัวไปก่อนแหละบ๊ายบายครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าพวกเราไปก่อนแหละอาจจะเกยมาน้อยอาจจะเกยพันอะไรนะอาจจะเกยมลึกกึกกือโอเคไปก่อนละเย้ ยูฮู